สวัสดีครับทุกคน อยู่กับช่องเคไซนะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม FF นะครับ หรือว่า Free Fire กันนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ย เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันนั่นเองนะครับ ในโหมดแรงนะครับ ในโหมดแรงนะครับ แล้วที่สำคัญคือแรงผมลด ผมไม่ได้แรงลด คือปกติผมมาบอกท่านผู้ชมคือแรงลดเพราะว่าแพ้ใช่ไหมครับ อันที่จริงเนี่ย อยู่ดีๆ ลดครับ <laughs> อยู่ดีๆ ลดตั้งแต่เมื่อเช้าเลยครับ โอเคนะ แล้วเราก็ค่อยๆ เดินตรงนี้
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เดี๋ยว โอ้ my god ทุกคนครับ มันเกิดอาการบั๊กครับ ทุกคน เกิดอาการบั๊กครับทุกคน โอเคครับ เราก็จะมาเข้าค่ายฐานนะ Oh no, oh table is working. มีคนอยู่นะ มีของตรงนี้ มี ขอซุ่มยิง ไม่นะ มีคนรับไปแล้ว อย่าเพิ่งมายิงเรานะ อย่าเพิ่งมายิงเรานะ อย่าเพิ่งมายิง อย่าเพิ่งมายิง เออ มายิงได้เลยครับ มายิงได้เลย มายิงได้ มายิงได้เลย มายิงได้เลย โอ้โห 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 มีคนช่วยอีก Oh my god running run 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 speed run hunter นะครับ speed run hunter ด้วยนะครับ Dream ฮะ Dream โอ้ โอ้ ฝันนะครับ ความฝันนะฮะ Dream ผมหมายถึงผู้ speedrun นะครับ ในเกม Minecraft นะ โอเค เราวิ่งนะครับ Running run my friend run วิ่ง วิ่งด่วนนะ เดี๋ยวขอมาพันยาตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน วิ่งหนีฉลาม ฉลาม เรามาเก็บยาต่อ ตกใจฉลามนะ เก็บตรงนี้แล้วก็แอบมาเต้นข้างใน คงไม่มีใครเห็นหรอกมั้งครับ มีสองตรงนี้ มีปืนชาร์จ ยิงทิ้งก่อนนะ หกนัด เดินไปเลยนะครับ ตกใจฉลามมาเมื่อกี้ โดดลงมาฟิว ฉลามตัวนั้นน่าจะมาช่วยเพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนคือน่าจะมาช่วยเพื่อนนะ เพราะว่าผมยิงด้วยปืนนี้ครับ ยิงรัวมากครับ โอ้ เหมือนเขาน่าจะตามทันแล้วนะครับ เหมือนเขาน่าจะตามทันแล้ว ตอนนี้ผมไม่มีปืนที่อะไรยิงเลยนะ เจ้าฉลาม เจ้าฉลามนายอย่าทำอย่างนั้น ขอวิ่งไปหาเพื่อน โอ้ ตกใจ <laughs> ตกใจครับ เมื่อกี้คุณแม่ผมมาเปิดประตูครับ ผมตกใจครับ นอนอยู่ในห้องครับ เงียว นั่นไงครับ เจ้าตัวฉลาม ตรงนั้น อ้า ไม่ตก เอาแล้วไงครับ เอาแล้ว เอาแล้ว แถมเล็งไม่ได้ครับ ปืนนี้ เล็งได้ไหมนี่ เล็งไม่ได้ครับ ผมขอลองใช้ปืนฮิวดูก่อนนะ โอ้ย เจ็บ ใจเย็น เฮ้ย คนนั้นมีเพื่อน ไม่ใช่ปลาฉลามตัวนั้น โอ้ย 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 เฮ้ย เรียบร้อยฮะทุกคน ใช้ปืนเดียวกันนะ 100 กว่าไม้นะ เพื่อนอีกคนเรียบร้อย เออ แรงผมลดครับ กลายเป็นโก 1 นะ เอา เพื่อนอีกคนหนึ่งโดนชุบแล้วเหรอ
Enemy spotted.
อ๋อ ชุดฉลามเหมือนกันนะครับ <laughs> ผมตกใจนึกว่าทีมผมแพ้ครับ แต้ง มีปืนพกหนึ่งกระบอกนะครับ ไม่นะนายเฮีย ทางเลือกของผมคือหนึ่ง ไปตรงนู้น สอง อยู่กับเพื่อน ผมเลือกทางนี้ดีกว่า ยืบ แป๊บ เงียบเงียบ เงียบเงียบ โอเค ประมาณนี้ผมวิ่งเข้าฟาดเลยดีกว่าครับ มีมีด ขอเปลี่ยนเป็นอันนี้นะ มีกระสุนไหมตรงนี้
เออ มึงอยู่จองคิวมา
ขอดูตรงนี้ก่อนนะว่ามีคนไหม
อีหญิง
ไม่มีก็อย่างน้อยก็โอเคนะ เก็บตรงนี้ เดี๋ยว
ทำไง ทำไง
ก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ก็เพราะว่าผมเล่นไปโหมดทีมนะ บางทีคำหยาบอาจจะเล็ดเข้าไปนิดนึงนะ ผมจะเขียนไปใช้ปืนนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมต้อง อย่างแรกเลยผมต้องวิ่งไปเก็บกระสุนตรงนั้นก่อนนะ กระสุนลูกซองนะฮะ มีเส้นเก็บไว้ก่อน Go to lock เย้ เราเจอกระสุนลูกซองครับ เก็บไว้ก่อน Oh no, what you is looking จะเอาตรงนี้แล้วก็มี อิ namo ทำมาจากธรรมชาตินะครับทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังวิ่งสปีดรันอยู่นะครับ เราถึงเลย ทุกคนว่าปืนไหนมันแรงกว่า ว่าน่าจะเป็นปืนนี้แหละ โอเค จะได้ถือมีด ไม่ก็ขี่รถไปหาเพื่อนอีกคนนึงครับ ขี่รถไปหาเพื่อนเลยครับ นะ แป๊บนะครับทุกคน มีคนด้วย ว้าว Oh my god, no no เรียบร้อยฮะ หมดทีมเลย เรียบร้อยฮะ หมดทีม มีของอะไรให้เรารับบ้างในตรงนี้ รับทั้งหมด ตอนนี้ผมก็จะมาดูครับว่า ตอนนี้ผมเก็บมาได้เท่าไหร่แล้วครับ เก็บมาอีกหนึ่งอันนะ เล่นคนเดียวนะ เล่นหลายคน ถ้าเล่นหลายคนจะทิ้ง ถ้าผมเล่นคนเดียวนะ ลังเลนิดนึงครับ เพราะว่าผมกลัวว่าถ้ามีคนเก่งมาเรียบร้อย กดทั้งทีม <laughs> กดไม่ทัน ตึ๊ด ธรรมะกระปุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญข้างหน้าเป็นต้นใหญ่ กับผมมันจะดี อาจารย์แดงครับ อาจารย์แดงครับ กีตาร์จากเก่า ธรรมะกับ โอเคครับ ต่อไปก็จะ เดี๋ยว ไม่ได้มารีวิวมอด <laughs> โอเคครับ เราก็จะมาเดินวนตรงนี้ ทุกคนเคยเล่นเหมือนผมไหมครับ คือถ้าทุกคนเล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นกับเพื่อนที่รู้จักนะครับ ให้เพื่อนบอกเพื่อนว่าให้เวลา 10 วิในการเดินไปหาสีนะครับ อย่างเช่น เพื่อนคนหนึ่งอะบอกว่าให้ไปเหยียบสีทองนะครับ วิ่งไปเหยียบแบบ
สู้สมรภูมิเอาตัว
แต่ช่วงนี้คือไม่มีเพื่อนมาเล่นเพราะผมลืมแอดเพื่อน <laughs> No มาคนเดียว ผมจะลงตรงประมาณตรงนี้นะ เพราะว่าเราจะแอบตรงนี้นะ ป่า เราลงตรงป่าสีครามดีกว่านะ ป่าสีแดงนะ ป่าสีแดง โอ้ no ลงด่วนเลยครับตอนนี้ ว่าผมลงตรงนี้ดีกว่า ไม่มีใครลงนะ เป็นบ้านหลังเดียวกันที่ผมหนีไปตอนเมื่อกี้นะ หรือเปล่า บ้านเหมือนกันครับ แต่สถานที่ไม่เหมือนกัน ทุกคนคงงงที่ผมพูด <laughs> เก็บของ เพื่ออะไร ตรงนี้ อ๋อ ไม่ใช่บ้านหลังเดียวกันครับ คนละหลังครับ วิ่งลงไปด่วนเลยนะ Running run เก็บยานะฮะ เก็บของ ผมขอลองวิ่งก่อน นี่โอเคครับ ผมชอบใช้ท่าอย่างนี้ครับ เท่ดี ว้าว ของลอยได้ เก็บ ตรงนี้ไม่ลอย ตรงนู้นลอยครับของ เกิดอาการผิดพลาดนิดนึงนะ เราต้องรันด่วนเลยครับ เราต้องวิ่งแซกครับ เพราะว่าคนที่อยู่ข้างหลังเรานะครับ ถ้าเป็นศัตรูคือจะพยายามวิ่งหาเราตรงกลางนะครับ ก็จะยิงหาเราตรงกลางครับ เราต้องใช้ความรวดเร็วนะ ไม่ก็ถ้าแบบใครรู้นะครับว่าเคลลี่นะครับ คือตัวละครตัวที่เป็นผู้หญิงผมสั้นนะครับ ตัวนั้นแหละ วิ่งไวนะครับ ทุกคนก็ใส่ตัวเนี้ยมาไว้ข้างล่างตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าวิ่งไวครับ ความรวดเร็วนะ แล้วเราก็จะมาแอบตรงนี้นะครับ ที่เดิม ตรงนี้น้ำตื้น มาแอบตรงนี้นะ เพราะว่าเป็นที่แอบที่ดีนะครับ เงียบ ปึ๊บ แอบตรงนี้มากสุดนะ ผมก็จะมาแอบตรงนี้ ไปเลยนะ โอ้ ว้าว ทุกคนครับ เยี่ยมมากครับ เราอยู่ในหาดทรายนะครับ ที่ไม่มีน้ำเลยนะ ล้อเล่นครับ ล้อเล่น โอเค เข้าไปเลยนะ คือที่แอบชั้นยอดเลยนะครับ ถ้าทุกคนไม่มีหมวกนะครับ <laughs> มีแค่ตัวละครเปล่าๆ นะ ใครเคยดูนารูโตะบ้างครับ แล้วเดี๋ยวผมต้องมีปืน ปืนไหนนะ เราต้องถือปืนอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่น ปืนอะไรก็ได้ครับ ที่เราสามารถถือได้นะครับ สองกระบอกนะครับ อย่างเช่น ปืนพกนะครับ ปืนพก เดี๋ยว ปืนพก Desert กับ G18 เหมือน เรียกปืนพกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เนี่ยแหละครับ ปืนนี้นะครับ ถ้าเราถือสองปืนนี้นะ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูเลยนะ ถืออย่างนี้ครับ วิ่งนารูโตะนะครับ เก็บของ ดาวน์โหลดได้ เราก็จะมาดูตรงนี้ไม่มีของ ที่เราต้องโยนนี่กับระเบิด แป๊วปะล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 ะปะละแป๊วแป๊วปะละแล้วแป๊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 ว มีคนอยู่ตรงนี้ไหมครับทุกคน มีคนไหมเอ่ย ไปแล้วแล้วแล้วปะปะเดวปะปะแป๊วแป๊วแป๊วแล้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 วแป๊วแป๊วแป๊วแล้วแล้วแล้ว วิ่ง running หนีด่วนแล้วครับ หนีหมอกนะ หมอกหมอก ไม่มีใครเห็นใช่ไหม สายฟาร์มหรือเปล่า ใครเคยเป็นสายฟาร์มเหมือนผมบ้างครับ คือบางทีหมอกมาไม่ไปนะ แต่ไงก็ต้องไปอยู่ดี ขี่รถนะ เหลือ 15 คนอย่างรวดเร็วนะ โอ้ no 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 อย่า จะออกได้ไหมเนี่ย นี่โอเคออกได้แล้ว รีบรถไม่ทัน ดิฟรถ เดี๋ยวลิ้นพันเขาขอโทษครับ ดิฟรถ ใช่ครับ ถูกแล้ว <laughs> ดิฟรถไม่ทันครับ นี่ แต่วิธีการดิฟรถประมาณนี้นะครับ แต่วิธีการดิฟรถอีก ผมเคยดิฟรถนะอีกคันหนึ่งแต่ไม่รู้คันไหนนะ แต่จำไม่ได้แล้วว่าเป็นคันไหน รู้อย่างเดียวคือเคยดิฟแล้วครับ จุ๊บ เนี่ยครับ น่าจะเป็นคันนี้น่าจะถูกแล้วนะ มียา มียา มีคนขี่รถนะ ไม่โดนซะด้วย รีบขี่หนีนะ เมื่อกี้เหมือนเจอคน ไม่ใช่เหมือนแล้วครับ เจอเลยครับเมื่อกี้ <laughs> Oh no นั่นไงครับ เรียบร้อยตก บวก 26 เหลืออีกตาเดียว อีกสักตาหนึ่งก็ได้ทุกคน อีกสักตาหนึ่ง อีกสักตาหนึ่งครับ เหลืออันสุดท้ายผมซัดไม่ได้ ทุกคนครับ ถ้าถามว่าผมได้ท่าเต้นนี้ยังไง คือเขาก็แจกฟรีครับ แล้วก็คือให้เล่น ลงเล่นนะครับ 10 รอบนะครับ ผมก็ลงเล่นนะครับ โดยการไวแล้วครับ ครึ่งชั่วโมง <laughs> อ๋อ มีคนแต่งชุดเหมือนกันแบบไวมากครับ ครึ่งชั่วโมง แล้วคือประเด็นคือผมเข้าแล้วก็หาอันไหนก็ได้นะครับ มายิงนะครับ คืออย่างเช่นหยิบ คือมีถังระเบิดนะครับ อย่างเช่นหยิบถังระเบิดมา แล้วก็ยิงถังระเบิดครับ <laughs> ยิงถังระเบิด และหลังจากนั้นก็เข้าตาใหม่ไปเรื่อยๆ นะ ไม่ก็กระโดดจากที่สูง ก็ปัดไปเลย ปัดไปเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลงมา เขตทหาร เดี๋ยว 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 มีคนลงเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ปึ๊บ ลงข้างล่าง เหมือนว่าอีกคนนึงน่าจะได้ปืนไปแล้วนะครับ มั้งนะครับ เก็บปืนก่อนครับ โอ้ my god เอ้า ยิงไม่ออก รถเช่นเคยครับ เป็นร้อยเลยแน่ๆ ไม่เป็นไรอะ โอเคนะครับ ก็กล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ